ผมเชื่อว่าหลายคนก็ยังโยงกันไม่ถูกนะพี่ชลีในเรื่องฮั้วสวเนี่ยนะครับมันมันยังไงกันแล้วไปไปถึงเรื่องของเอ่อที่เป็นข่าวคราวอยู่เนี่ยเรื่องอั้งยี่ซ่องโจรเรื่องการฟอกเงินเนี่ยมันมันโยงกันยังไงสามเรื่องนี้ผม
ครับยินดี ต้นอย่างนี้เลยนะครับ คือไอ้หลักเกณฑ์การได้มาซึ่งสวนะครับ ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยการไล่สวนะครับ
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะ
ครับ
มันจะมีบัญญัติในลักษณะคล้ายๆกับว่าให้สิทธิ์แก่ผู้สมัครนี่นะฮะที่จะร่วมมือแนะนำตัวอะไรกันได้คือกติกาการเลือกตั้งสวเนี่ยต้องการให้สมาชิกสวเนี่ยนะครับแนะนำตัวได้นะฮะอย่างระเบียบที่ออกมาก็จะแนะนำตัวชื่ออะไรอาชีพอะไรประวัติการทำงานมีอะไรส่วนมากก็จะสั้นๆนะหลังจากเลือกสวปั๊บเนี่ยมันเริ่มมีคนรู้สึกได้ว่าเอ๊ะมันเหมือนกับมีการวิ่งเต้นจับกลุ่มร่วมมือกันมาก่อนพอผมไปปั๊บเนี่ยตอนสัมมนาไอ้กกตเชียงใหม่เขาจัดสัมมนาผมไปนั่งฟังไปนั่งใกล้ๆอยู่กับท่านที่ไปร่วมสัมมนาก็ได้คนหนึ่งปรากฏว่ากลายเป็นรุ่นน้องที่ธรรมศาสตร์เขาก็ถามผมว่ามาสมัครแล้วมีท่านมีอะไรยังไงบอกบอกเอ้ยไม่มีอะไรเลยก็มาสมัครไปอย่างนั้นน่ะมีคนชวนให้มาสมัครก็สมัครเอ่อเขาก็บอกว่าเขาบอกผมนะฮะก็บอกโอ้โหเนี่ยได้ข่าวมาว่าทางฝ่ายตำรวจเนี่ยเขาเขาร่วมมือกันนะโดยการคล้ายๆกับว่าเขาไปติดต่อในกลุ่มอาชีพอื่นที่อยู่ตามอำเภออำเภออื่นอำเภออำเภอเมืองเขาก็ติดต่ออำเภออื่นด้วยเนี่ยคล้ายๆหาเครือข่ายมาตอนนั้นพอผมก็ได้ทราบว่าเออมันก็มีการจัดตั้งเครือข่ายกันได้เหมือนกันนะนะครับ
เออ ครับ อืม อืม ครับ อืม
อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นเรื่องการตกลงกันโดยการฮั้วนะ
ครับอืม
เพราะว่าเวลาอยู่ที่ศาลเนี่ย
อืม
ฝ่ายฝ่ายโจทก์เนี่ยส่วนมากก็จะคงเป็นทางเขาอาจจะให้อัยการสูงสุดเป็นโจทก์ก็ได้ครับหรือว่าก็จะให้
ครับ
ไอ้เนี่ยกกตอะไรพวกนี้นะ
ครับ
ก็เอาพยานหลักฐานที่ได้จากการสอบสวนเนี่ยครับไปยื่นต่อศาลเพื่อให้ศาลเห็นว่าการได้มาเนี่ยมันใช้เงินใช้ทองแล้วก็ร่วมกันแลกเปลี่ยนคะแนนกันแล้วก็ทำให้ได้มาซึ่งสวเนี่ยคือไอ้ตามมาตราเจ็ดสิบเจ็ดวงเล็บหนึ่งนี่นะฮะคือเขาบอกว่าถ้าการเลือกสวเนี่ยฮะมีการเสนอให้ทรัพย์สินผลประโยชน์อันอาจคำนวณเป็นราคาเงินได้อะไรพวกนี้นะ
อืม อืม ครับ ครับ ครับ
อันเนี้ยมันมันจะเป็นความผิดนะนะไอไอไอความผิดอันเนี้ยนะไอมาตราเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยเขาบอกว่าเอาเอาเอาให้ถือเป็นความผิดบุร